แต่มันน่าจะเห็นนิติแล้วแหละ
ขึ้นเมื่อ 31 ตอนช่วงเช้าประมาณ 8 โมง
ครับ
ผมนั่งอยู่ที่สำนักงานดูที่กล้องเห็นฝรั่งเดินไปที่ป้อมหน้าของหมู่บ้าน
ครับ
แล้วก็ดูเข้าผลักหน้าอกแล้วก็ขอดูป้าย ผมก็เกรงว่าจะมีปัญหาผมก็เดินไปเพื่อที่จะไปเคลียร์กับเขา
ครับ
จะบอกเขาว่าผม มีตะโกนเรียกเขาว่ายูต้องการข้อมูลอะไรอ่ะก็บอกมาเดี๋ยวนิติให้ พอผมเดินเข้าไปใกล้เขาหันหลังให้ผม
ครับ
ผมก็เอามือเนี่ยไปสะกิดเขาเขาหันกลับมาก็ชกเลย
อืม
ซึ่งผมก็ไม่รู้ตัวว่าเขาจะชกผมอ่ะ
ครับ
ผม ล้มที่พื้นแล้วก็เลือดไหลออกเต็มเลย
ครับ
ผมก็นั่ง ข้างๆเพราะมันออกมากผมก็ตกใจอ่ะ
มึนไหมครับตอนนั้นมึน
เหมือนแล้วก็รู้ว่าพอปัดไปปุ๊บมันมีน้ำออกมาอีก
หลังล้มไปแล้วมึนอยู่
ก็อยู่สักพักอ่ะแล้วผมก็โทรหา ท่านประธานโทรหาบริษัทผม
ครับ
แล้วผมก็โทรไป191 แจ้งว่าผมถูกฝรั่งชก
ครับ
ฝรั่งจะเข้าบ้านตำรวจบอกไม่ให้เข้า
ครับ
ต้องไปสน.ด้วยกันเขาบอกเขาจะกลับบ้านตำรวจไม่ได้คุณต้องไป ก็เลยไปสน.กันพอไปถึงสน.ตำรวจก็ให้ผมไป ร้อยเวรน่ะออก ลงบันทึกประจำวันแล้วก็ให้ผมไปกับ
แจ้งความ
ฉุกเฉินไปโรงพยาบาลตรวจเลย ไปเอ็กซเรย์ไปอะไรต่ออะไรก็ทั้งวันนะ แล้วค่อยกลับมา
สาเหตุที่ฝรั่งเขาดูเกรี้ยวกราดหรือทำร้ายร่างกายเรามันเกิดจากอะไรเขาเป็นอะไรครับ
ผมไม่ทราบ เพราะว่าผมกับเขาก็ไม่ได้สนิทกันแล้วก็ไม่ได้คุยกัน อะไรต่ออะไรแต่ว่าหน้าที่นิติอ่ะ
เขามี
ผมทำงานที่นี่อ่ะใครเข้ามาหาผม ผมก็ให้ทุกอย่าง ที่ผมให้ได้แต่บางอย่างที่ให้ไม่ได้ผมก็ต้องถอยก็บอกขอผมเสนอคณะกรรมการ
ครับ พฤติกรรมของฝรั่งลูกบ้านรายนี้นี่เป็น
เป็นอย่างนี้
มีความรุนแรงนี้ตลอดเลย
ใช่ผมรู้ครั้งหนึ่งเขาขับรถมานี่เร็วมากเกือบชนรถที่สวนมา
ครับ
แล้วเขา แล้วคนที่มีปัญหาถามเขาว่าทำไมยูขับรถอย่างนี้ เขาบอกก็ข้างๆอย่าจอดรถดิเขาจะได้ คิดไปได้อู้มันไม่ใช่อ่ะคุณขับรถในหมู่บ้านคุณต้องไม่เกิน20เขาไม่สนใจ แล้วอีกครั้งหนึ่ง มีอยู่ครั้งหนึ่ง Easy Pass เขาไม่ผ่าน เขาขับกลับมาเนี่ยปาด อย่างแรงเลยนะปาดจอดตรงนี้แล้ววิ่งมาตอนนี้ประตูเนี่ยมันใช้ดึง
ครับ
เขาผลักป้งผมทำงานอยู่อุ๊ยตกใจเลยนึกว่ากระจกแตก เขาดึงเข้ามาปุ๊บ เขาเอา Easy Pass บอกทำไม why why ผมก็บอกใจเย็นผมก็หยิบมาผมบอกอันเนี้ยมันมีแบตเตอรี่แบตเตอรี่มันหมดนะ เขาก็มองไหนไหนแบตเตอรี่ผมก็ดึงออกมาให้เขาดูเขาก็มองแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อ แล้วก็ไป
อ่า
คืออารมณ์ก็ลดลงแล้วก็ขับรถออกไปคือเขาเข้าใจผิดอะว่าผมอะไปแกล้งเขาหรืออะไรอะล็อก
อืม
Easy Pass ประมาณนั้น
ฝรั่งคนนี้เขาอยู่ที่นี่มานานยัง
นานแล้วครับ
ประมาณ
ผมไม่ทราบผมเพิ่งมาได้ปีกว่าหลายปีหลายปี
อยู่หลายปีไหมหลายปี เขามีพฤติกรรมอย่างนี้ตลอด
หลายปี ครับก้าวร้าวมาก
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ